โชว์เบิ่งดูว่าใหญ่ส่ำใด ปุ้ย โอ้ โลกว่าพุ้นนะนี่ ฮ่า
นี่ นี่
เอ้ย
หักคอจ้ำแจ่วเลย
โอ้ย ใหญ่ครับ โอ้ย โลกว่าพุ้นได้ครับเนี่ย บ่แม่นน้อยครับ ปานโธ่
ใครจะบอกของขาดนี่เนาะ
ใหญ่ครับมื้อนี้ เอ้า รอบกลางคืนนี่มัน
หักคอจ้ำแจ่ว
เออ
โอ้ย ยังพอเนาะ บ่ได้กินมันออก
โอ้ย อีกแล้ว อีกแล้วครับ อีกแล้ว
หลุดแล้วบ่ หลุดแล้วบ่ หลุดแล้วบ่
โอ้ย ปลายังเนี่ย
ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุก โอ้โหย มาแปลกครับมื้อนี้
เร็วๆ อย่าหลุด อย่าหลุด
อย่าหลุด เอายกยกยก โอ้ย ปลาดุกครับมื้อนี้
โอ้ย อ้าว ได้ปลาดุกนา
มาใหม่ครับ
โอ้ นี่
ปลาดุกนาครับ
เหลืองออดตอด
เพิ่งเห็นปลาดุกเป็นรอบแรกครับ โอ้โห
ปลาดุกเปิดหัว โอ้ย ดุกนา ดุกนาของแท้ มันดุกอุ้ย มันบิ๊กดุกอุกนั่นนี่ ปลาดุกนาเขาเอิ้น นี่
เฮ้ย ปลาดุกนาธรรมชาติครับ แน่ เห็นแล้วปลาดุก โอ้ย โดนๆ เห็นเทื่อหนึ่งครับ อ้าว ลุยต่อไป
หายากแล้วปลาดุก หายาก หายากปลาดุกนานี่ เอ้ย
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ปลายัง ปลายัง
โอ้ย มิสเตอร์เข็งตัวนี่
เอ้ย ปลาเข็งครับ โอ้ย ใส่ใหญ่ๆ คือเก่า
โอ้ นี่
ต้องใส่นี่ ใส่ใหญ่
คันบ่มากู้จนพอเสียดายได้ คันบ่มากู้มื้อนี้ เยิงเอาได้ เกือบบ่มากู้เนาะ สินอนยาว คันมามันยุงตาวโลดยังวะ
อุ้ย ตัวอ้วนครับ ทั้งอ้วนทั้งใหญ่ หมานครับพี่น้อง หมานครับ รอบเดิกกับหมานมื้อนี้
เสียอย่างเดียวยุง
ยุงหลายพร้อม
ยุงบ่พอได้นี่ แล้วเหอะนะ ปลาหมอยักษ์ มือมันสิอยู่เป็น มันยักเอา
โอ้ย ปลาเข็งอีกแล้วเนี่ย ปลาหยัง ปลาเข็งใหญ่อีกแล้ว
โอ้ ดิ้นท้อง โอ้ แต่ละโตคุณภาพ
โอ้ย ไซส์ใหญ่ครับ 3 โตโล 4 โตโล
4 โตโล 5 โตโลแล้วนี่ ระดับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆ เด้อแบบนี้ เอามาห้อง มาห้อง มาห้อง
เสียงปลาเจาะ เจาะ เจาะ เจาะ
โอ้ เอ๊ะ 20 ได้ 30 คือมื้อนั้นพอแล้วนี่
โอ้ย ใหญ่ๆ ครับ อ้าว หมานครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ขอหลายดอก เต็มกล่องโฟมนี่พอ <laughs> ลองดู ดิ้นตามๆ อยู่พุ่น ว้าว ถืกอีกแล้วครับ หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว ปลาหยัง มาเบิ่งปลาหยัง เออ
เอามาห้อง มาห้อง โอ้ย บ่ต้องถืกหลายคันว่าแบบนี้
แม่ใหญ่ๆ อีกแล้ว อ้วนๆ
โอ้ หลังเนาะ
ใหญ่บ่ครับพี่น้อง ใหญ่บ่ครับ ซุมเจ้าออนซอนนำข่อยบ่
มันยากนำถืกใหม่นี่แล้ว
อ๋อ
เก่ายังว่าแค่แดอยู่ ใหม่ โอ้ย พี่น้อง เสร็จอยู่ตรงนี้
ว้าย หลังนี้คือบ่ติงเนาะ
ถือแต่ลงใหม่บ่
เสียงปักทางหน้ายังเนาะ ปักทางหน้า
ยังว่ามาขออยู่หลุม
อ้าว มาลุ้นครับ หลังนี้ลุ้น ลุ้น ลุ้น ได้ลุ้นหลังนี้ ห้วย <laughs> ลุ้นหยังน้อ คือมิด แข่มาอาละวาดบ่ นี่ฮอยปลดบ่วะนี่ ยุ่มๆ นี่ ว้าย เย่ หลังนี้ไม่โดน
ต่างอยู่
แต่ว่าก็แปลกๆ อยู่ครับ นี่ถืกสอยวะ
ต่างอยู่
บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ บรรยากาศทุ่งนา เอ้า เอ้า ยังเขาไอ้โง่ครับ โอ้ย ดิ้นตั้มๆ มันคืออะไร
ปลาค่อใหญ่บ่
ไหน อุ้ย โอ้โห
ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
ใส่
งัดไว้ งัดไว้ งัด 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 ยกไว้ ยกไว้ ตีนงัดไว้ ตีนงัดไว้
เอา
ตีนงัดไว้ กินงัดเพื่อนไว้ดิ หาคอต้มมาแล้วมาหน่อย หาคอปิ้งมาแล้วนี่ ตีนงัดไว้ได้ อย่ามันหนีนะ มันหนีไปนำตีนนะ งัดพื้นไว้ติ ตีนงัดพื้นไว้พุ่นน่ะ
งัดจังได๋ ยกขึ้นนะบ่
ตีนงัดพื้นไว้ ว้าย มันก็ไปทางพุ่นแล้วเว้ย อุ้ย เดี๋ยวตีนงัดพื้นไว้ ตีนงัดพื้นไว้หั่น
จังได๋เดี๋ยวนี้
ตีนงัดพื้นมันไว้หั่น ตีนงัดพื้นมันยกขึ้นหั่น
นี่บ่
เป็นบ่ ตีนงัดพื้นมันไว้
ยกขึ้นนะนี่บ่
เออ ตีนงัดพื้นไว้หั่น ไว้มันไปหั่น ตีนเจ้าของหั่น
โอ้ นี่เด้ บักใหญ่ นี่ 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 โอ้โห
เออ ตีนงัดไว้ บ่ให้มันไปทางพุ่น ให้มันอยู่ทางพี้
เออ พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งเด้อครับ โอ้ย ค่อใหญ่ติดไอ้โง่ครับ
เอามันออกทางพี้เด้ ปองขาดเนี่ยบ่เห็นมัน
โอ้ย
นั่น ว่าอย่าให้มันไปพุ้น ให้ติ้งงัดผืนไหวเพราะว่าให้มันหนีไปได้ ไปผุนพวกแหง
โอ้ เห็ดกู เอ้ย โอ้ โดด โดด เอ้า เออ เป็นไงครับพี่น้อง
โอ้ย หักคอตกเลยแล้วซ้ำเนี่ย บ่หักคอมาที่ไหน โดดออกกันนะ
โอ้ย โอ้โห
จับหักคอเลย
โอ้ย ไงครับ ติดไอ้โง่ของเราครับ โชว์เบิ่งด้วยว่าใหญ่ส่ำใด ปุ้ย โอ้ โลกว่าพุ้นนะเนี่ย ฮ่า
นี่
เอา
โพด โพด
ใหญ่บ่ใหญ่ก็โลกว่าแล้วครับตัวนี้ อุ้ย ดับเบิลใหญ่เลย
จับ จับ จับไหล
ฮ่าฮ่า
นี่
เอ้ย
หักคอจำแจวเลย
โอ้ย ใหญ่ครับ โอ้ย โลกว่าพุ้นแล้วครับเนี่ย บ่แม่นน้อยครับ ปานโธ่
ใช่จะบอกของขาดนี่เนาะ
ไงครับมื้อนี้ เอ้า รอบกลางคืนนี่มัน
หักคอจำแจว
เออ
โอ้ย ยังพอเนาะ บ่ได้กินมันออก
ปลาใหญ่เติบ